ไม่เสียใจเพราะความรักถ้ารู้ สี่ สิ่งนี้ ข้อ หนึ่ง คนที่ทำให้คุณเหนื่อยใจ ตัดออกไปจากชีวิตได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วนะคะ เขาทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยใจมากๆ สร้างปัญหาให้คุณตลอด ทำให้คุณรู้สึกแย่ตลอด ทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ ทำให้คุณรู้สึกอ้างว้าง โดดเดี่ยว การที่เราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยใจกับใครคนหนึ่ง นั่นแปลว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่สำหรับเรานะคะ เพราะคนที่ใช่เราจะรู้สึกว่า เอ้ย เบาสบาย มีความสุข แล้วก็แบบว่า เขาจะหาเรื่องดีๆมาให้กับเราเสมอนะคะ เขาจะหาเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขอยู่กับเขาแล้ว มีความสุขเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเหนื่อยใจกับใครแล้ว ตัดออกไปจากชีวิตได้เลย เพราะถ้าคุณเนี่ยฝืนทนคบคนแบบนี้อยู่นะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะไม่มีความสุข แล้วก็มีแต่เสียใจเสียน้ำตาค่ะ ข้อสอง ไม่รั้งใครในความสัมพันธ์ คนที่เขาไม่ได้รักเราแล้ว คนที่เขาไม่ต้องการที่จะอยู่กับเราแล้ว คนที่เขาไม่อยากมีเราในชีวิต เขาแบบบอกลาบอกเลิกเราไปใช่ไหมคะ หรือว่าเขาหนีหายเงียบไปเลย เราไม่ต้องไปรั้งเขาไว้นะคะ ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปตามทางของเขา ปล่อยให้เขาไปอยู่กับคนที่เขารัก ปล่อยให้เขาไปอยู่กับคนที่เขาต้องการ เพราะการที่เราเนี่ยไปร้องขอใครว่า โอ้ยอยู่กับฉันเธอ ขอร้องเธออยู่กับฉัน ฉันรักเธอ เธอจะทำยังไงกับฉันก็ได้ จะมีคนใหม่ก็ได้ แต่เธอต้องอยู่กับฉันนะ การที่คุณขอร้อง การที่คุณเบค คุณไม่ใช่ขอทานนะคะ คุณจะไปขอร้องความรักจากคนอื่นทำไม ดังนั้น อย่าไปรั้งใครในความสัมพันธ์ ปล่อยเขาไป เมื่อคุณปล่อยคนที่ไม่ใช่ไปแล้ว คุณจะพบเจอคนที่ใช่อย่างแน่นอน คุณการันตี confirm ค่ะ ข้อสาม อยู่กับตัวเองให้มีความสุขให้ได้ ก่อนที่จะมีแฟน ก่อนที่จะมีแฟน มีคู่ มีสามีภรรยา คุณต้องอยู่แบบอย่างมีความสุขให้ได้นะคะ อยู่คนเดียวแล้วมีความสุข รู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยู่คนเดียว ฉันก็มีความสุข ถึงแม้ว่าไม่มีแฟน ฉันก็มีความสุข นี่แหละการที่เราสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ แล้วเรามีความสุขเนี่ย ค่อยหาแฟนนะคะ ไม่ใช่มีความทุกข์ ไม่มีความสุข อยากได้แฟนมาทำให้ฉันมีความสุข ถ้าฉันมีแฟนแล้วฉันจะมีความสุข แบบนี้ไม่ใช่ อย่าไปดึงคนที่เขาไม่รู้อิโนอิเนเนี่ย มาร่วมชะตากรรมกับคุณ ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังเป็นโสดอยู่ พยายามทำใจให้มีความสุข อยู่คนเดียวให้มีความสุขลันล้า แบบไปกินข้าวคนเดียวก็มีความสุข ไปเที่ยวคนเดียวก็มีความสุข เมื่อนั้น เมื่อคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ค่อยหาแฟนนะคะ แล้วเรามีความสุขแล้วใช่ไหมคะ เราจะดึงดูดคู่ที่ใช่ คนที่มีความสุขเหมือนเหมือนกันเนี่ย เข้ามาเป็นคู่เราค่ะ ข้อสี่ ปล่อยวางในความรัก การที่เรามีแฟนไม่ใช่ว่าเราจะไปคาดหวังหรือว่าไปยึดติดกับคนคนนั้นมากจนเกินไปนะคะ คาดหวังว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะต้องสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างมันจะต้อง perfect เขาต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ คุณไปยึดติดกับเขามากเกินไป การที่เรามีแฟน ไม่ใช่ว่า คุณจะเป็นเจ้าของชีวิตของเขานะคะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนมีอิสระทุกคนเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเขาเอง คุณก็เช่นเดียวกัน คุณก็เป็นเจ้าของชีวิตของตัวคุณเอง ดังนั้นแล้วมีความรักไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปยึดติด ปล่อยวางเมื่อเราปล่อยวางสบายๆเราจะมีความสุขในความรักนะคะ เมื่อถึงอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้มันเกิดขึ้นไป เราจะไม่เสียใจ เราจะไม่ฟูมฟายอย่างแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือนะคะสี่สิ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้ว คุณจะไม่เจ็บเพราะความรักอีกเลยนะคะ ลองเอาสี่ข้อนี้ไปใช้ดูนะคะ และถ้าใครนะคะอยากคุณนุชเนี่ยเป็นครูที่ปรึกษาส่วนตัวนะคะ คอยแก้ไขปัญหาด้านความรัก มีแฟนแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะดึงดูดมัดใจแฟนได้ หรือว่าอกหักมาแล้วไม่สามารถ move on ได้ คุณนุชสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุกคนเนี่ยผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้นะคะ ใครสนใจตอนนี้คุณนุชจัดโปรแกรมปรึกษา หนึ่ง เดือน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แอดไลน์แอดมาที่ แอทครูนุดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย ค่ะ